น้องเปิ้ลวนไปเลย ไม่เอาไม่ใช่ผ้าขนหนูยิ่งกว่าผ้าขนหนูอีก กองสุ่ม กองสุ่มกองสุ่ม
อ้าวไปวิดีโอ
แล้วก็น้องเปิ้ลกับ
เฮียค่ะเฮีย
พี่ตุ่ม
มีพี่ตุ่มฝากไว้กับใครเปล่า ก๊อฟอยู่ไหน
ก๊อฟอยู่ไหนอ่ะ
ของใครนะของใครนะ
พี่ตุ่มพี่ตุ่ม
อ๋อเหรอ
อ๋อให้ให้น้องอ่ะ ให้น้องให้น้องก๊อฟอ่ะ พี่ตุ่มได้ของพี่ก้อย พี่ตุ่มได้ของพี่ก้อย พี่ตุ่มได้ของพี่ก้อย
อืม เออกล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่ <laughs> โอเค ใคร <laughs> เอามารับมอบหน่อยแล้วเฮีย รับมอบหน่อยอ้าวเรียบร้อยครับ
อันนี้ถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอ
วิดีโอครับ ถ่ายรูปก็คงไม่ทันอ่ะครับ
ถ่ายถ่ายรูปมันหลายมันมันเยอะ
อืมเดี๋ยวไปตัดเอา พี่รักพี่รักเล่นด้วยเหรอ พี่รักพี่รักพี่รักได้ อ๋อพี่ปัดได้ของพี่รักใครจับแทนพี่รัก พี่ปิ๊บจับแทนพี่รักนะครับ ไม่เรียกพี่เขาขึ้นมาล่ะ เรียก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 นะ นี่ของขวัญ
เอาได้ของพี่เหรอโห ตามโบนัส
มานี่ค่ะกล้องอยู่นี่ค่ะ
ตามโบนัสค่ะ
จริงเหรอ
ตามโบนัสค่ะ
ตามโบนัสค่ะ อ่ะพี่รักจับต่อ
ไหนอะ จากตรงไหน
นู่นค่ะนู่นค่ะ
พี่กำลังจะไปชั้นสิบเก้า
ไปสิบเก้าไปทำไม
ไปเซ็นพี่เปิ้ลเดี๋ยว
เซ็นเช็ค ดูซิเร็ว
กาย นุจรี พี่ไปที่อื่นต่อ ฝากไว้กับแกแล้วกันเดี๋ยวลงมาเอา
เอา <laughs> เอาเร็ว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  เอาละค่ะได้กันเองค่ะได้กันเองค่ะ อ่าต่อไม่จับต่อ พี่ยา พี่ยาออกแล้ว ไม่รู้ไม่รู้ โอเค พี่ยาจับ ฮะได้กันเอง <laughs> ได้กันเอง เป็นไงได้กันเองเป็นไงล่ะ
เราเราเห็นกันหมดเลย
ดีนะที่ช่วยห่อด้วยใช่ไหม
ก็ปีที่แล้วพี่ช่วยห่อไงพี่ได้ ยินดีด้วยค่ะโอเค น้องเพื่อนจับ ทุกปีนี้ต้องแกะโชว์แล้วปีนี้ไม่ได้แกะโชว์ เอามา มาถ่ายวิดีโอให้พี่ปิ๊บหน่อย ถือ
รู้ไหมว่าพี่ปิ๊บซื้ออะไร
เมื่อกี้เดินไปทางโน้นแล้วนี่
ฟันหนูใช่ไหมหายไหม
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
อืม
ถ่ายแล้ว หายแล้ว มา หายหมดเลย ใคร อ่า
save อยู่ปะ
น่าจะ
มัน save ให้อยู่
ไม่รู้
มันต้อง auto ดิ
ไม่รู้เหมือนกัน
ปกติมันต้อง auto ดิ
โอเค ยินดีด้วยครับ พี่เตา
ให้เราออกแล้วฮะ
ชื่อใหม่น้องใหม่ชื่อใหม่ได้ของพี่เต่าครับ พี่เต่าจับต่อโอเค
แล้วที่ถ่ายก่อนหน้านั้นไม่มีเลยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันต้องไปดู
นี่ของใครเนี่ย
ของปิ๊บ
พี่บุ๋ม
พี่ปุ๋ม
ได้กันเอง
ไอ
เอาของตัวเองอยู่ไหนล่ะจำได้ไหมนั่น
อ๋อ อ๋อ
กล้องอยู่นี่ครับกล้องอยู่นี่ครับกล้องอยู่นี่ครับครับ
ไกลไปอ่ะ
ครับโอเค
ไม่มีชื่อเออ <laughs>
ใครชื่อดวงเงินสาบอกไปเลยสา <laughs> บังหมดเลยค่ะบังหมดเลยค่ะยินดีด้วยนะคะ
สาจับได้ประเด็นเกิดนะสานะ โอ้ยเอางวงฟาดอีกแล้ว <laughs>
ออฟซี่ออฟซี่เร็วๆออฟซี่ ยินดีด้วยค่ะนู่นนู่นนู่นกล้องนู้นก็มีค่ะ <laughs> มาเร็วๆมาเร็วๆลีลาเร็วๆอ่ะอวยพรกันหน่อยอวยพรกันหน่อย <laughs>
โอ้โหกลัวเหลือเกินตอนแกะ กลัวใจมัน แกะเลย พี่อุตส่าห์แบบต้นคริสต์มาสมาวางให้เป็นพ็อปเห็นไหม
อืม อ่ะทำเวลาครับทำเวลา ยินดีด้วยครับ
เซตอาหารแห้ง
อ่ะ เบกับจอม เอาเลย เสร็จแล้ว น้องใหม่เร็วๆพี่ไม่ขาดแล้วเร็วๆ ของเหมยอันไหนหาเลย อ่า กล้อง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 อยู่นี่ครับกล้องอยู่นี่ครับเออยินดีด้วยค่ะโอเค อ่านไลน์หน่อยนะครับ manager ส่งอะไรไม่รู้มาครับ อัฟฟี่ ได้ของพี่อ้อยปริสาครับ เอา แล้วจะไปจับทำไม <laughs> ได้ของพี่อ้อยปริสาค่ะ ค่ะ ไปเอาเก้าอี้ตัวนี้ออกมาหน่อย เอาเก้าอี้ตัวนี้ออกมาหน่อยมันบัง
สองเก้าสองสี่หนึ่งเก้า
แอมเร็วๆแอมเร็วๆ เดี๋ยวจะอ่านจัดเต็มแล้วนะทั้งรหัสแล้วก็ชื่อจริงแล้วนะเนี่ย อินค่ะ พี่อ้อยได้ของแอม อ่า มิวอ่ะ
กล่องใหญ่มาก
ไหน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 
น่าน่าจะปลาเค็มต่างแน่
มิวได้ของแอม แอมได้ของมิวอ่ะ โอเค <laughs>
เฮ้ย ยังไม่ออก
กล่องละ
พี่ตู
สว่างแล้ว กล้องนี้ครับกล้องนี้ครับ เออโอเค มิวได้ของวิสุ วิดีโอครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ
จับจับพี่พี่พี่บอกจำไม่ได้เลย
พี่กลัววิดีโอหายเลยจอม
อืมเอามาจับใหม่เอามาจับใหม่
อัดอัดมาตั้งนานเลยอย่างเงี้ย โอเค พี่สุได้ของมด เออ
น้องเปิ้ลพี่อาศัยอย่างนี้นะ
มาจับเอง <laughs> ถ้าไม่จับเอง
แกก็ไปจับแก้วให้น้องสิ
เนี่ยจับแล้วนะ
แม่งได้กันเองเว้ย ใครนะโทรมานะ
ทีหลังนะ
โอ้โหหลังไม่เข้ากล้อง
อ่ะ มดได้ของส้ม อ่ะอ่ะอ่ะ
<laughs>
ดีใจด้วยนะคะ ได้ของกันเองค่ะ โอเคค่ะ
ได้ของเซ็ก <laughs> โอ
โอ้ย ออกไป้แล้วแล้วพี่พันธุ์
ต้องให้พี่เอ๋มามอบไหมเนี่ย
พี่เอกประชุมปะล่ะ อ่านนี่เขาบอกว่าไงอ่ะ ก็ใครจับแทนพี่เอ๋อะ
นี่ไงจอมนี่ไง
น่าเดี๋ยวบอกพี่เอ๋
ไม่มามั้ง เขาบอกเขาจะมาเหรอ
งานยังไม่เสร็จ
ไม่ทันแล้วไม่มีใครทำอ่ะ พี่การจับแทนพี่ละพี พี่ละพีได้ของใคร อ่าพี่ละพีได้พี่น้องคุณพิชาอ๋อ พี่พี่เอ๋ได้ของพี่น้องนะครับโอเคครับเรียบร้อยครับ อืมอ่ะพี่น้องจับเร็ว ได้ของพี่ตุ้ยอ๋อพี่ตุ้ย ประชุมอยู่ประชุมอยู่จับแทนเร็ว
พี่ตุ้ยจับไปแล้วพี่ตุ้ยจับไปแล้ว ตุ้ยจับคนแรกแล้ว
อ่าก็ก็เอาของพี่ตุ้ยให้พี่น้อง
มามอบมามอบ
อ่าพี่น้องได้ของพี่ตุ้ยนะครับโอเค เรียบร้อยครับ พี่เอ๋จับแทนพี่ตุ้ยเร็ว อ่ะพี่ตุ้ยได้แล้วนี่ก็พี่เอ๋เริ่มเลย
เป็นสีนี้ เอ้ยมันเป็นสีนี้ เป็นสี
ได้กันเอง ได้กันเองอยู่เลยครับ
ไม่อยู่
พี่ข้อไปไหน อ่านี่จับให้พี่ข้อพี่เอ๋ได้ของพี่ข้อแล้วทีนี้ตอนนี้พี่เอ๋จับแทนพี่ข้อ โอเคโอเคโอเค พี่เอ๋จับได้พี่ข้อแล้วตอนนี้เป็นตัวแทนพี่ข้อจับ
งงไม่งง
ไม่งงครับ พี่ข้อได้ของพี่หน้าครับ
จับเองกันเลยพี่อย่าเพิ่งถ่ายนะ
อ่ะพี่ข้อได้ของพี่หน้า พี่ข้อได้ของพี่หน้าอ่ะพี่หน้ามอบให้พี่ข้อโอเค พี่หน้าจับ
มนวัน เอ้า ไปซื้อด้วยกันปะเนี่ย
ครับอ่าพี่แตนจับต่อ โอเคโอเคเรียบร้อยค่ะ น้องแพนจับค่ะ
อะไรนอ
เอาเร็ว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  พูดสิคะเสียงดังหน่อย
เจี๊ยบใครอะคะ
อ่ะเราส่งมอบหน่อยค่ะส่งมอบหน่อย
ถุงยังชีพถุงยังชีพ
มดลิงหน่อยค่ะ
นะไอ้ไซได้ซัก
อ่าแผนได้ของอีฟอ่ะอีฟจับฉลากได้แล้ว อืม ได้ของใครอีฟได้ของใคร
ยาว
จินนี่มอบเร็ว
อ๋อ
อ่าอีฟได้ของจินนี่ครับอ่า ยินดีด้วยครับโอเค
เปล่า น้องก๊อฟ
นั่งตรงข้ามกันปะ
ก็ของใคร
นั่งตรงข้ามกันปะสองคนเนี้ย
เท่
นั่งตรงข้ามกันปะสองคนเนี้ยได้กันเนี่ยเออยินดีด้วยครับโอเค
สองคนนี้มีซัมติงป่ะเนี่ย
มีสั่ง
โอ้ ค่ะ ใครเก่งใครใจโอ้เขาจะให้ไปสร้างครอบครัว
ของใครนะ
ก๊อฟได้ของเปิ้ลครับ
ยังไม่หมด ยังไม่หมด
ทางนี้ครับทางนี้ครับโอเคน้องเปิ้ลได้ของก๊อฟอ่ะ น้องเปิ้ลจับฉลากต่อครับ
ถุงยังชีพ
ยัง
ที่จดบันทึกโน้ต
โอ้ยน้องน่ารักจังเลย อันนี้อะไรอ่ะน่ารักจัง
ไอ้อันนี้ไปเอาเขียว
อ่าน้องเปิ้ลได้ของพี่เอ๋ปวีนาครับ
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะจอมเก๋จังเลยอ่ะ
ตัวแทนหลายรอบแล้วนะครับพี่เอ๋ปวีนาเนี่ย
เฮ้ยเลิศว่ะ
อ่า
ไม่ใช่
ยินดีด้วยค่ะ โอเคค่ะ
ใส่โทรศัพท์คล้องมือ
เอาพี่เอ๋ไม่จับเหรอ
เออแม่งพอดีว่ะ
จับแล้ว พอดีเลยปะ นี่ไง
อ่ะมาเริ่มใหม่เรา อ่าเริ่มใหม่นะครับน้องปลา
นั่น
ไม่ได้ไม่ได้เอาใส่คืนใส่คืนออกก่อน
จริงอ่ะป๋า
จับได้อ่าจับจับจับ
ป๋าทำได้ไงอ่ะ ของแม่โม ของแม่โม การจนาเพียงคำ
ใครนะ
พี่ยานั่นแหละ
ปลาได้ของฟ้าครับเร็วๆ
พี่ยานั่นแหละพูดมา จะได้ของตัวเอง
ไอ้อย่าขอได้ของพี่ปลาอ่ะ
แล้วเหลือของใครบ้างเนี่ย
กล้องนู้นนะคะโอเค
ยังไม่ออกเลยเนี่ย
อ๋อฝั่งโน้นเหรอ
โอเคค่ะ
ทำงานแม่ทำงานเลยสิวะอยากบ่นเนาะ
ได้กันเอง ทำไมไม่ดีใจได้ของเพื่อนอะไม่ดีใจหรอ อ่ะอ่ายินดีด้วยนะครับ โอเคครับ
เอาไปข้างกันเขาเรียกมือนำ
ไปช่วยกันทำ
ของแม่ขายไหม
อ่าหนึ่งได้ของโมจ้ะ
แล้วใครจะได้ ต้น
Happy New Year ค่ะ
เออเออมีไม่ใช่เป็น prop เป็น prop
คออะไร
อ่ะเร็วๆ บ้านสาวอะไรบ้านสาวไปแล้ว เออ ได้กันเองค่ะ
พี่โมฉีกดีๆนะตั้งใจ
พี่โมได้ปลาอ่ะ สองกล้องสองกล้องเออ
อ๋อไม่ใช่ที่เราห่อ
จับใหม่สองคนนั่นน่ะสามคนนั่นน่ะ อ่ะแจ็คจับเลย เขามีสองอันหรือเปล่า
ลืมใส่ชื่อ
เหลือสามอัน
เออจับไปก่อนจับไปก่อนจับไปก่อนคนไหนไม่ได้ค่อยว่ากัน
สุดท้ายของพี่พ่อยังไม่ได้ออก
อ๋อของพี่ข้อยังไม่ได้ออก
ไปไป
ทำไมได้ชื่อตัวเองเหรอ
ไปที่ตัวเอง
เอาใหม่ ลีลาจังเลยอ่ะ
พี่เปิ้ล
เออ
พี่เปิ้ลสุนีเรียกเขาขึ้นมาเร็ว
พี่เปิ้ลก็ได้ของแซก
ไปด้านในแล้วครับ อ่า อ่าอันนี้อันนี้ใครได้ของใครนะ แซกได้ของพี่เปิ้ลโอเคอ่าพี่เปิ้ลจับโอเคครับ
อันนี้ได้ของพี่รันชัวร์ใช่ไหมต้อง
ไม่รู้
ไม่ต้องจับเลย
พี่รันก็ได้อันสุดท้ายคือของใครไม่รู้ พี่รันให้พี่เปิ้ล อ่า ยินดีด้วยนะคะเออโอเคครับ
อ้าวจะรู้ทำไม
จะได้รู้ว่าเป็นของใคร ของใครพี่รันของใคร ชื่ออะไร ชื่ออะไร อาทวุฒิคือใคร เอาของแซก อ๋อโอเคพี่รันได้ของแซก ยินดีด้วยครับโอเค แยกย้ายกลับโต๊ะได้เลยครับ
อยากจะถ่าย
ยังจะถ่ายอีกนะคะ
เอาถ่ายพี่ต้นทำไม
ได้เจ้าของตัวเองโอเคครับ แกะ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 
ของเฮีย
อามาเปิดมาของสูมาของเฮียมา
พี่ติ๊กบอกว่า เจลแอลกอฮอล์
อาแกะเลยแกะเลยจะได้รู้เร็วๆ ว่าไปถวายสังฆทาน
กล่องยาเฮียยาสามัญประจำบ้านเอออยากได้พอดีเลย
อ๋อ อันนี้ได้ของก๊อฟเหรอโอเค สุ่มแล้วเหรอสุ่มแล้วเหรอแกะดีๆนะน้องของพี่อ่ะแกะดีๆนะ ดับแรกต้องเอาริบบิ้นออกก่อนค่ะ
อือหื
เร็ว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 
อเป็นตาฉีกเหลือเกิน
กล่องสุ่มไงกล่องสุ่มเร็วเร็ว อะไรคะ โอเคค่ะ
อันนี้ ยาด้วยค่ะ
กระดาษสามารถใช้ได้ต่อนะคะเดือนปีหน้าค่ะ
จะได้ยังไงคะมันติดกาวไปแล้ว
ฉีกไปเลยไม่ได้ค่ะมันเป็นกระดาษอย่างดีเลยค่ะ
ดูดิไม่น่าบอกให้แกะเลยอ่ะจะกลับไปฉีกที่บ้านซะหน่อย
โอ้โห หนูจะได้รู้ว่าข้างในมีอะไร
พี่ปิ๊กแกล้งใช่ไหม
พี่ยามาดูพี่ยา
ไม่ได้แล้วมาดูของพี่ปิ๊กแล้ว
แพจินมาดูเร็ว
ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
เสร็จแล้วแกะเลยกรีดเลย
เลิกดูเกม มีหัวเราะด้วย
เพื่อนได้ของพี่ปิ๊มาตั้งข้างกัน
พี่ปิ๊กก็แกะของตัวเองสักทีดิให้แกแบบทะนุถนอมอยู่นั่นแบบ
นี่
เออ
โอ้ เจลแอลกอฮอล์
อ่า
อ้าว
เอออยากได้นั้นน่ะอยากได้เจลแอลกอฮอล์
ลูกอม
ดูให้ดีดูให้ดี
อันนี้อะไรคะ
ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ค่ะ
นี่หรอ กีตาร์
เออ
ไปทำอะไร ปลูกต้นไม้
แล้วแต่ ฉีกได้ค่ะฉีกได้เลยค่ะฉีกได้เลย
ลองหลุด หลุดมือแตกในฮาเลยนะ
โอ้
หลุดมือแตกนี่ฮาเลยนะ ของอยู่ที่บ้านไม่ใช้
ลูกอม
ดูให้ดีดูให้ดีๆดูให้ดีๆ
แล้วไง
ดูให้ดีๆดูให้ดี
โอ้ยาแก้ปวดด้วย
ๆดูให้ดีๆคืออะไรมั่ง ดูให้ดีๆดูให้ดี
อันนี้อะไรอ่ะจานใส่ข้าวเหรอ
ๆดูให้ดี
ห้าร้อย
ๆมันไม่แตกมันไม่แตกมันไม่แตก
ตกใจ
ดูให้ดีๆดูให้ดีๆ
น้ำพริก
คืออะไรหันมานี่
อะไร
ดูให้ดีๆดูให้ดี
โอ้โหแม่
ๆเออ
โอ้ใช้ได้ทั้งปีแล้วเนี่ย
เออดูให้ด
โอ้โห
ี
นี่ได้ โอเคค่ะ
ๆอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> มีอะไรมั่งมีอะไรมั่ง
ไม่ได้
พี่ยาพี่ยาอย่าไปเอาของน้อง อย่าเอาของน้อง
ไหน
ไอยอันนี้เอามา อันนี้ใส่กรอบรูปด้วยดีๆ
พี่เพื่อนพี่เพื่อนได้หลายอย่างนะ
ใส่กรอบรูปดีๆ อันนี้อยู่ตรงกลางอะ อยู่ตรงกลางเอ๋เออ
เออเอาเอา
นั่นแหละ แกะเลยอันนั้นเดี๋ยวอัดไว้
เอามาใส่ยังไงอะ
หนูก็ใส่พร้อมกัน เอาแปะปกพร้อมกัน แล้วก็ เออ ให้มันตรงๆ แล้วก็เสียบร่อง ต้องใส่ตรงแนวตรง เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เออ
พี่ยามันไม่ครบเอามาถ่ายรูปเร็ว
อันนี้อะไรนะ น้ำพริก อันนี้น้ำพริก อันนี้แมว อ่ะ เอาหน้าเข้าไปหน่อย <laughs> สุ่ม อันนี้ได้ของกาญจนานะครับ มันจะมีอะไรเดี๋ยวสุ่มดู เบาแท้ มันคือเบาแท้ กาญจนาวงเขียว คืออะไรเนาะ ผ้าเขาจะตัวป่ะเนาะ มันเบาน่ะ โอ้ เขาแปะอย่างนี้ โอ้ ฉีกเลยนะ กล่องสุ่มไง เราก็ต้องดูว่ามันใช่หรือเปล่านะ อะไรอย่างเงี้ย ขออนุญาตฉีกนะคะ
พี่การบอกไม่อนุญาต
<laughs> เขาเขาเล่นใช้กาวสองหน้าอย่างนี้อ่ะ อืม เออ กล่องสุ่มครับ มาดูครับ ซูมใกล้ๆครับ กล่อง Shopee ด้วยนะ สั่งอะไรมาเนี่ย
อ่านะคะได้ของกันเองนะคะ
อืม
เออ
โอ้หยิบไม่ได้ หนึ่งหนึ่ง อะไรเนาะ มะขามเปียกเปล่า
ไม่ใช่หมูฝอย
มือฝอย
อื
อ่ะดูหน้าก่อนด้วยมือฝอย
ม
กล่องสุ่ม นี่คืออะไรอ่ะ นี่คืออะไร
ก็ไปอ่านมา
ขัดหน้า
อันนี้คืออะไร หวีโอเค
หวี
กล่องสุ่ม
ที่ขัดหน้าหรือเปล่าแปรงขัดหน้า
โอเคครับ
ของใครเนี่ย
โอเค
นี่พี่เต๋าได้ของพี่ตู่ครับ
ข้างบ้านกล่องสุ่มนะคะกล่องสุ่ม
เอาเร็ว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 
กล่องสุ่มคนสูงค่ะ
อ๋อ ลูก ลูกที่โมอยากแกะ
ว้าว
โอ้โห
เหมือนกันค่ะ
อุ้ย
กระบอกน้ำนะคะ
กระบอกน้ำนะคะ
อืม
นะ
ดูเยอะๆดูเยอะๆดูเยอะๆเขาซ่อนตังค์ไว้เปล่า
มีตังค์เหรอ
ซ่อนตังค์ไว้หรือเปล่า
โอ้ยให้เราไปให้ใครเนี่ยเยอะแยะอย่างเงี้ย
อ๋อ
โอ้โห สามหกเจ็ดอันค่ะเจ็ดอันเจ็ดอัน
เออ
อ่ะเจลแอลกอฮอล์สามค่ะ
ค่ะ ดูมันดูมัน
อ่ะ นี่อีกสามอันนะคะ
โอเคค่ะกล่องสุ่มค่ะสุ่มจริงๆ
เราต้องมีต้องกินต้องใช้
พี่ติ๊บนี่เจ็ดสิบเท่าไหร่นะ
ไม่รู้ จำไม่ได้ใบเสร็จทิ้งไปแล้ว
สั่งลาซาด้าเหมือนกัน
พอใจไหม
ไม่สั่งที่บิ๊กซีพอใจค่ะ
พอพอใจไหม
พอใจค่ะขอบคุณค่ะ
อันเนี้ยน้ำพริกก็กินด้วยนะน้ำพริกอ่ะ
กินไม่เป็นน้ำพริกแมงดาด้วย
ครับ เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบถ้วน
ประมาณนั้น
แล้วลดพนักงาน
ก็สรุปได้ของใครนะ
พี่พ่อได้ของพี่นาค่ะ
อ๋อได้ของวีน่าโอเค เดี๋ยวไปตัดใส่คลิปวิดีโอ เออกล่องสุ่มค่ะกล่องสุ่ม ไม่ไม่ต้องไม่ต้องปานีตละของปิ๊บยังไม่โดนปานีตเลย
ฉีกเลยฉีกเลยฉีกเลย
เดี๋ยวเอาลง YouTube นะเนี่ย
เปิดเร็ว พ่อไม่พี่พ่อไม่มีคัตเตอร์เหรอ ไม่มี ไอ้พี่หน้าเขาใช้
เขาบอกว่าพี่ข้อชอบด้วย
ไมโล
โอ้
โอวันติน
ไม่สุ่มเลย
สุ่มเอ้ยได้ถ้วยด้วยได้โอนตินด้วย
โอเค <laughs>
ไม่สุ่มตรงไหนหรอก ของใครอันนี้